สวัสดีนะคะ เดินตามเด็กๆมาค่ะ อ้าว เด็กๆจะไปไหน
เอ็ดพี่คะ
ไปเก็บพริก
ไปเก็บพริก โอ้ไป ไปกัน ไปกัน ให้ย่าไปด้วย
มานี่
โอ้ย
หลงทาง
เอา
โอ้ระวังอย่าเหยียบ ฟักทองนะเนี่ย ฟักทองก็มี เจอยัง
โอ้ยเยอะเลยนะ
โอ้
ไหน
เยอะเลย
โอ้ย เอาเก็บ เอาเลือก เอาแต่เม็ดแดงๆมันก่อนนะครับ
อันเดียวไม่ต้องเอา
อันเขียวไม่ต้องเอา นี่
อือหืออันนี้แดงสดเลย
อืม
อันเอาแดนอุด อีอุ้มน่ะ
หืม
ยายมันเป็นอีอุ้มน่ะ
สีส้ม
อืม เออ เก็บแบบนั้นแหละ อย่าดื้อ
อืม
ตรงนี้มันจะเป็นพริกจินดานะครับ
พี่พดา
เจอพริกจินดา
น้อยแห่
อืม ไปต่อ ไปต่อ
อุ้ย
ตรงไหน โอ้โห เนี่ย
โอ้โห เยอะมากเลยเนอะ
ระวังมดด้วย โอ้ยเจ็บเลย
เอาเด็กแบบนี้ เด็กแอะอันนี้ โอ้ โห อะไรเนี่ย
โอ้ย
บอส
เอาเอา เอาแต่ลูกแดงๆมันก่อนนะครับ เนี่ย พริกดกดกดก
เอาทำแบบนี้นี่
ไหน
โอ้พริกสีส้ม
อืม
พริกสีส้ม อืม โอ้ยอันนี้สีส้มเรืองแสง สีส้มเรืองแสง
ไหน
มีสีส้มเรืองแสงด้วย
ของเต้
อันนี้มีอะไรอ่ะ
ยั บ นั่น เหยียบผักยายแล้วนั่นน่ะนี่ตรงนี้มันจะเป็นผัก นี่ผักชีไปเรื่อยนะครับ เออ
ต้องเหยียบแบบนี้เหรอ
ใช่ อยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆเดี๋ยวจะโดนผักชีไปเรื่อยนะครับ
ผักของใคร
ให้มันโตนะ ให้มันโต
พริกอันนี้ใหญ่มากเลย
อุ้ย หล่น
แล้วอันสีส้มพวกนี้ล่ะ
เก็บไปเลย
เก็บไปเลยนะสีส้ม
บอส
สีส้มก็เก็บไปเลย
บอส
เดี๋ยวมันก็ไปสุก
โอ้ยโอ้
ข้างหน้านะ
อืมหอม
อะไร
ใบกะเพรา
ใบโหระพา ไม่ใช่กะเพรา
โหระพา
ใบโหระพา
โหระพา
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใบ
บอสอยู่นู่นนะ
ทำอะไร มานี่
<laughs> หาทางเข้านี่ ของเต้เข้าไม่ถึงเดี๋ยวย่าเก็บเองก็ได้เนาะ นี่ อุ้ยพริกขี้หนูสวนนะจ้า แม้มีต้นเดียวนะมีต้นสองต้นนี้ก็พอ
โอ้ย
ได้เก็บดอกเด้เนาะของเต้เนาะ
โอ้ยอันนี้คนนี้นะบะ
ของเต้ เก็บไม่ถึงก็ถือตะกร้าให้เขาก็พอเร็ว ถือตะกร้าให้พี่เขาหน่อย ไม่ต้องช่วยเก็บหรอกช่วยถือตะกร้าก็พอแล้วเอ๊ะอย่าไปดึงอย่างนั้นเดี๋ยวพริกกิ่งหักนะ เอาตะกร้าให้ยาหน่อยสิ อืม
โอ้ยแดง
อืม
โอ้ยได้เยอะเลยนะโอ้ย
เต้ชอบเอาใบใส่เนี่ย เต้เนี่ยพูดเรื่อย
โอ้ยเรื่อง
ๆจะเอาใบใส่ทำไม
อ่าเก็บ เสร็จแล้วอันแดงมันน่ะเนี่ยเหลือ เหลือแต่อันไม่แดงเนาะ นี่ ได้ขนาดนี้แล้วนี่เอาใครคนถือ
อังเอ
เอาของเต้คนรอเอาไป กลับบ้าน อืม